I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป่าปอน PG นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในค่าย PP นะครับโอเคมา ก็มาอยู่กันในเกมลูกรักอีกแล้วนะครับ <laughs> สตาร์ไลท์นะครับในตำนานนะ ก็โดนมา2คลิปแล้วก่อนหน้านี้สตาร์ไลท์ลอกไป 4-5 หมื่นแล้วนะครับผมมา วันนี้ก็พาทุนมา 12,000นะครับ ก็ในใจก็เปรียวๆเหมือนกันนะ ก็กะ มาจัดหนักเลยวันนี้พาทุนมาหนักนะครับมา ก็ก่อนอื่นนะคะที่รับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับวัยรุ่น ใครอยากดูเกมอะไรนะครับของค่าย PP หรือ PG ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ วันนี้ขอซื้อ bet หนักๆไปเลยนะ90เลยมา 9,000 มาไม้เดียว 9,000 เลยมา ไม้แรกจัดหนักๆไปเลยไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับ ก็โดนสตาร์ไลท์ประมาณ 40,000 เกือบ 50,000 นั่นแหละนะครับ 2-3 วันนี่แหละ หัวจะปวดเลยสตาร์ไลท์ ได้ PG มาโดนสตาร์ไลท์หมดลงสตาร์ไลท์หมดนะครับ งึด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 หลายเลยสตาร์ไลท์มันแตกยังไงนะครับไม่เคยแตกสตาร์ไลท์เลยเอาจริงๆนะ โอ้โหหัวจะปวด นะโดนอีกแล้วดูทรง อ๋องึด โอ้โห คูณ2มันน่าจะมีคูณสูงๆมาบ้างนะแล้วไม่ไหลด้วยนะประเด็น โอ้แย่จัด อ่ะตัวคูณ ไหลไป ตัวคูณ โอ้โหคูณน้อยเกิน อ่ะขอจุดไปเลยนะครับ 2,200 นะครับผม ถือว่ามาสวยนะแต่คูณมันน้อยไปนะครับ ก็คิดว่าน่าจะโดนนะซื้อไป 9,000 นะวัยรุ่น โอ้โหเรียบร้อย ทรงนี้เรียบร้อย3 6คูณ8ปะโถซื้อไป 9,000 หวานเจี๊ยบ แสบคอเทเลยทีเดียวนะครับผม จบแล้ว เจ็บไม่จำ น้ำตาจะไหล ซื้อไป 9,000 โอ้โห my god 2ไม้นะครับ 12,000 หมด
Free spin.
โอ้โห อะไรวะเนี่ย 60,000 โอ้
Celestial bliss.
เศร้าเลย <coughs> โอ้โห คูณ50คูณ100มันมีนะ แต่มันไม่มานะครับผม <laughs>
So bright.
อะไรต่อวันนี้ดูทรง ไม่ต้องถามหมอนะครับ ผมก็บอกได้ว่าไม่รอด
Great.
คูณก็น้อยจัดนะวัยรุ่นนะ เอาก็ไป ว้าวไปอีก สวยดิ โอ้โห เรียบร้อยไม่รอดแน่นอน โอ้โห โอ้ยโคตรสุดเลย ดู นะตัวคูณไม่มี โอ้โหหัวใจไม่มาวะเนี่ย อ่ะโอเคเหลือ6หมุนนะครับ โอ้โห เอาก็ไปว้าวเยอะจัดนะคลิปนี้ เกมนี้โอ้โห จำไว้นะสตาร์ไลท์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  อ่ะน้ำเงิน สวย ไหลหน่อย โอ้โหมันน่าจะไหลเยอะกว่านี้นะ อ่ะโอเค กูรอดได้ไงวะเนี่ย โอ้โหสีแดงกูเรียกตัวอะไรวะเนี่ย อ่ะโอเคไหลสักหน่อยสักแหน่เฮ้ยเฮ้ยคูณมาคูณมา ผมว่าคูณไม่มาแน่เลยเอาดิ นั่นไงกูว่าแล้ว แม่งคูณไม่มาจริงเหรอวะเนี่ย ไอ้มันได้อย่างงี้สิ โอ้โห นั่นเหลี่ยมเกิน เหลี่ยมเกิน ซื้อ 6,000 มันไม่ขาดเลยนะวัยรุ่นนะ ซื้อ 6,000 ได้ 7,000 กว่า ได้มา1,000 กว่าบาทนะไม่สุดว่ะ สตาร์ไลท์ล่อกูยับเลยพักนี้สตาร์ไลท์
Free spin.
นะโอเคนะครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ <coughs> ก็ขอคนละ1ไลค์นะครับ <coughs> อะไรติดคอวะเนี่ย อ่ะคูณไม่มีอีก ตัวคูณยังมาได้อยู่นะ ฮันแน่ แม่งเหลี่ยมเกินว่ะ ดูสิ
Cosmic riches.
โอ้โห เกินไป แตกแล้วแดกตามหลังนะครับ ไม่ไหวเลย ตีซ้อนมาหน่อยเนี่ย
Star power. Magnificent.
โอ้พระเจ้า
Cosmic riches.
เรียบร้อยแน่นอนนะครับคลิปนี้
Stars.
จบแล้ว 12,000 โก โดนอีปอบนี่แดกยับเลย อีปอบ <laughs> โอ้โห
Celestial bliss.
แม่งกูหน้า10มาว่ะ แม่งไม่กล้าไหลเว้ย โอ้โหคูณ50มาไม่กล้าไหลอ่านหมุนสุดท้ายดูที่อะไรมันจะมาเนี่ย แม่งเอ้ย โคตรปอบเลยดอกเฮ้ยกูว่าโดนแบนแน่ <laughs> เอาจริงมันก็น่าโมโหนะ อะไรก็ไม่รู้ <coughs> มันน่าจะแตกได้แล้วล่ะโดนไป 50,000-60,000 แล้วเนี่ย
Let's go.
โดนดูอยู่พีจีก็ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่น่าห้าวเลย กดหยุดรัวๆนะครับผม
Star power.
มันคูณ50มันมาได้ไง เหมือนมาตัดพ้ออะไรสักอย่างคลิปนี้ เออ สวยดี สวยดี มันคูณน้อยเกิน คูณเยอะๆหน่อยสิ เอาอะไรต่อวะเนี่ย
Divine.
สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โห คูณ2มาทำเพื่ออะไรเนี่ย
Star power.
ไม่น่าจะทันนะครับผม นะ คูณ15ยังมี แต่มันไม่มาเลยนะ เพิ่งได้เห็นเมื่อกี้นี่แหละ คูณ15นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มี
Magic.
แม่งเกมจัดเกมนี้มึงอย่าหาทำนะเว้ยบักปอบ เฮีย <laughs> โอ้โหกูละเงินเลย ไม่มีตัวคูณ ตามสเต็ปนะครับ แบนแบนแบนเกมนี้ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โห ปวดกระหมับยันเช้านะครับ เจอแนวนี้เข้าไป อยู่ PG ก็ดีอยู่แล้ว ไม่น่าห้าวเลย แม่งแดกโหดเกิน เรียบร้อยนะครับ 60,000 PP Oh my god โอ้ อ่ะ โอเคนะครับ ทุกคนก็ โอ้โห ตามนี้นะ ก็แบนแม่งเลยเกมนี้ ไม่มาแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปเกมอื่น ไม่ไหวนะครับ แต่ตาไลท์โคตร <laughs> บายบาย เออ